สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใส่ชุดทหารกล้าเลยนะคะ สวยมาก เต็มยศเต็มยศจัดเต็มเลยนะคะลูก FC สุดที่น่ารักข้างในเป็นเวอร์ซาเช่ ก็อยากเรียกร้องสิทธิ์สำหรับประชาชนไทยแล้วก็ ในฐานะที่ฉันเป็นประชาชนคนเดินดินธรรมดาคนหนึ่ง <laughs> ออกมาเรียกร้องสิทธิ์เรื่อง นักการเมืองไทยนะคะ ที่ใช้เครื่องมือคือใช้ลูกหลาน มาสืบทอดอำนาจ ในการนั่งรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งดิฉันคิดว่ามันไม่มีความเป็นธรรมและไม่เท่าเทียม ในความเป็นมนุษยชนสำหรับประชาชนคนทั่วไปเพราะนั้นเนี่ย ประชาชนเนี่ยทุกคนควรมีโอกาส ได้ทำหน้าที่เป็นสสสว นะคะสำหรับประเทศไทย นะคะควรยกเลิกเนาะยกเลิกไปเลยยกเลิกการเลือกตั้งอะค่ะไม่ให้แบบว่า